ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย เต๋าคือมารดาของสรรพสิ่ง รอคอยลูกที่พลัดพรากกลับบ้านอยู่ตลอดเวลา เต๋าคุ้มครองสรรพสิ่ง คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สี่สิบสอง อธิบายถึงการเกิดของจักรวาลว่า เต๋าให้กำเนิดหนึ่ง หนึ่งให้กำเนิดสอง สองให้กำเนิดสาม สามให้กำเนิดสรรพสิ่ง สรรพสิ่งมีคุณสมบัติและรูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน แต่นั่นเป็นเพียงอาภรณ์ที่ห่อหุ้มภายนอกที่แตกต่างกันท่ามกลางกระบวนการวิวัฒนาการ หากปอกออกทีละชั้นเหมือนหัวหอมใหญ่ สิ่งที่แตกต่างของสรรพสิ่งเป็นเพียงเปลือกนอก เมื่อตรงเข้าสู่แกนกลาง อนุภาคพื้นฐานที่ประกอบขึ้นล้วนเหมือนกัน กฎที่สรรพสิ่งปฏิบัติตามก็เหมือนกัน นั่นคือเต๋า คนจำนวนมากเข้าใจว่าเต๋าคือแนวคิดที่ว่างเปล่า อันที่จริงเต๋ามีทั้งความเป็นวัตถุและจิต ตัวเต๋าคือส่วนทั้งหมดของหยินและหยางที่ประสานเกิดความสมดุล หากเต๋านั้นแยกออกจากกัน จะเป็นมารดาของมีกับไม่มี และเป็นต้นทานของจักรวาลได้อย่างไร ท่านเหลาจือกล่าวว่า เต๋าเป็นวัตถุผลุบผลุบโผล่โผล่เลือนรางเอ่ย เต๋าคือวัตถุที่ดำรงอยู่จริง หากจะกล่าวว่าเต๋าคือสิ่งที่มี เต๋าเงียบสงัดไร้รูปลักษณ์ แต่เต๋าที่ไร้รูปลักษณ์ กลับให้กำเนิดวัตถุที่มีรูปลักษณ์ได้จริง หากจะกล่าวว่าเต๋าคือสิ่งที่ไม่มี ซึ่งเต๋ามีอย่างต่อเนื่องเนืองอนันต์ เต๋าที่ไร้รูปร่างนี้ยังค้ำจุนการโคจรของทั่วทั้งจักรวาล คุณลักษณะเด่นของเต๋าที่คล้ายมีคล้ายไม่มีนี้ ไม่อาจเปรียบเปรยด้วยถ้อยคำภาษาได้จริงๆ ท่านเหล่าจือจึงได้แต่เรียกสภาวะนั้นว่าเลือนราง นี่คือความเร้นลับของเต๋า เต๋าเคลื่อนที่อย่างยิ่งใหญ่จนมองไม่เห็น เรียกว่าดำเนินไป ดำเนินไปจนถึงสุดขอบฟ้า เรียกว่ายาวไกล เมื่อย้อนกลับเรียกว่าหวนกลับ ตลอดกาล จากไม่มีสู่มี เป็นการให้ร่องรอยจากมูลราก นี่คือเต๋าให้กำเนิดสรรพวิธี เมื่อจากมีไปสู่ไม่มี คือการถือตามร่องรอยกลับสู่มูลราก หมายถึงสรรพวิธีล้วนมาจากแหล่งเดียวกัน เต๋าที่ยิ่งใหญ่แปรเปลี่ยนอย่างอิสระระหว่างมีกับไม่มีเช่นนี้เอง จากนั้นจึงเกิดวิวัฒนาการเป็นโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีสีสันสดใส ในโลกมนุษย์ วัฏจักรการเกิดและตายก็เป็นเช่นนี้ ชีวิตคนเราล้วนเกิดจากไม่มี ทันทีที่ตกฟากร้องอูแวอูแว ทุกคนล้วนนิยามชีวิตที่มีสีสันของตนได้ การดับสูญของกายเนื้อ เกิดจากโมเลกุลหยาบที่ประกอบกันเป็นกายเนื้อ ขาดการสื่อเชื่อมกับแก่นสาร พลังชีวิต และจิตที่อยู่ภายใน ดังนั้นจึงแยกสลายเอง แล้วประกอบกันขึ้นใหม่ตามเหตุปัจจัย จนกลายเป็นชีวิตใหม่ที่ตาเนื้อมองเห็นได้ คนโบราณกล่าวว่า ดอกไม้ที่ร่วงหล่นจากกิ่งมิใช่ไร้เยื่อใย แต่แปรเปลี่ยนเป็นดิน ยิ่งเป็นการหล่อเลี้ยงดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ การตายไม่มีอยู่จริง เพราะชีวิตมิได้สูญหายไป มันเพียงแต่เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่เท่านั้น เต๋าคือมารดาของสรรพสิ่ง ทุกคนล้วนมีเต๋าและควรมีชะตาชีวิตที่ดี แต่เหตุใดความเป็นจริงจึงตรงกันข้ามเล่า เพราะเราให้ความสำคัญกับการขอพลังจากภายนอกมากเกินไป จนลืมขุดค้นขุมทรัพย์ในใจตน วัตถุประสงค์ในการศึกษาเต๋าเพื่อเข้าใจเหตุผล แต่ระหว่างการเข้าใจเหตุผลไปจนถึงหวนสู่เต๋า ยังต้องการกระบวนการฝึกฝนจริง เช่นเดียวกับการกำหนดจุดหมายให้แม่นยำก่อนออกเดินทาง แต่การจะไปถึงอย่างแท้จริงได้ ยังต้องก้าวขาออกเดินด้วย ในความเป็นจริง เมื่อเปรียบกับการรู้จักเต๋าแล้ว การทำได้มิได้ยากที่สุด เพราะการรู้จักเต๋าคือผลสำเร็จ ก่อนหน้านี้มิเพียงต้องเพาะเมล็ดพันธุ์ ยังต้องดูแลด้วยความอดทนและยืนหยัดเป็นเวลานาน จึงรับฟังเต๋าที่ถูกต้องได้ นี่คือวาสนาที่หาได้ยากที่สุด ดังนั้น หากหลังจากรู้ความจริงแล้วยังไม่ลงมือปฏิบัติ ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายมาก เกี่ยวกับการเข้าใจเต๋า เมื่อทิศทางถูกต้องแล้ว ขอเพียงยอมทำ ไม่รีบร้อนและไม่หยุดนิ่ง ท้ายที่สุดย่อมบรรลุผล เต๋าเปรียบเสมือนมารดาที่รอคอยเราตลอดเวลา ขอเพียงยินดี ทุกคนล้วนหวนคืนสู่เต๋าได้ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด